สวัสดีครับ พบกับ komkid history กับช่องคมคิดเล่าประวัติศาสตร์นะครับ ในตอนนี้เราจะพาไปพบกับเรื่องราวปริศนาลี้ลับของอาณานิคมที่สาบสูญแห่งโรอาโนก หนึ่งในตำนานลี้ลับของสหรัฐอเมริกานะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามรับฟังกันได้ครับผม เรื่องราวของอาณานิคมแห่งโรอาโนกเป็นหนึ่งในปริศนาลี้ลับของสหรัฐอเมริกา กับชะตากรรมของชาวอังกฤษนับร้อยที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งแม้ในปัจจุบันก็ยังไม่มีคำตอบแน่ชัดว่า เพราะเหตุใดหรือสิ่งใด ที่ทำให้พวกเขาหายไป โดยไม่มีผู้ใดพบเห็นอีกเลย อาณานิคมแห่งโรอาโนก ตั้งอยู่บนเกาะโรอาโนกในเขตแด รัฐแคโรไลนาเหนือสหรัฐอเมริกา อาณานิคมแห่งนี้เกิดจากความพยายามของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 1 ที่ทรงต้องการตั้งชุมชนถาวรของชาวอังกฤษในทวีปอเมริกาเหนือ พระนางจึงทรงมีบัญชาให้เซอร์วอลเตอร์ ลาเล่หาสถานที่อันเหมาะสมในอเมริกาเหนือเพื่อจะตั้งอาณานิคม โดยนอกจากมีเป้าหมายเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรอันมหาศาลของดินแดนโลกใหม่แล้ว อังกฤษยังต้องการใช้อาณานิคมใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี้ เป็นฐานทัพในการส่งเรือสลัดเอกชน เข้าปล้นกองเรือขนสมบัติของสเปนด้วย อย่างไรก็ตาม ในภารกิจนี้ เซอร์ราเล่ไม่ได้ดำเนินการด้วยตนเอง โดยในวันที่ 27 เมษายน คศ 1584 เขาได้ส่งทีมสำรวจไปยังชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาเหนือ โดยคณะสำรวจได้มาถึงที่นี่ในวันที่ 4 กรกฎาคม และเริ่มจัดตั้งชุมชนพร้อมกับสร้างสัมพันธภาพกับชนเผ่าพื้นเมืองท้องถิ่น คือชนเผ่าเชโคทันและเผ่าโครอาทัน จากนั้นจึงทำการสำรวจภูมิประเทศเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการตั้งอาณานิคม วันที่ 9 เมษายน คศ 1585 เซอร์วอลเตอร์ได้ทำการสำรวจครั้งที่ 2 โดยให้เซอร์ริชาร์ดแกรนวิลล์นำเรือ 5 ลำออกเดินทางมายังอเมริกาเหนือ โดยหลังเผชิญพายุจนกองเรือพลัดแยกไประยะหนึ่ง ในที่สุดเซอร์แกรนวิลล์ก็นำกองเรือทั้งหมดมาถึงเกาะโรอาโนก และได้ดำเนินการจัดตั้งอาณานิคมถาวรของชาวอังกฤษขึ้นที่นี่เป็นแห่งแรก โดยให้ราฟเลนและชายฉกรรจ์ 107 คนตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ โดยแกรนวิลล์ให้สัญญาว่าเขาจะกลับมาในเดือนเมษายน คศ 1586 พร้อมกำลังคนและเสบียงเพิ่มเติม ซึ่งแกรนวิลล์ได้สร้างป้อมขนาดเล็กขึ้นบนเกาะ และดำเนินการสำรวจพื้นที่โดยรอบ จนถึงเดือนเมษายน ค.ศ. 1586 ขณะที่ยังไม่มีวี่แววว่ากำลังคนและเสบียงจะถูกส่งมาเพิ่มเติม ชาวอาณานิคมของราฟได้ขัดแย้งกับชนพื้นเมืองทำให้ป้อมถูกโจมตี และแม้จะยังรักษาที่มั่นไว้ได้ แต่สถานการณ์ของชาวอาณานิคมเริ่มอยู่ในสภาพเสี่ยง ทว่าในยามนั้นเซอร์ฟรานซิส เดรกแม่ทัพเรืออังกฤษที่เพิ่งกลับจากภารกิจปล้นชิงเรือสเปนในทะเลแคริบเบียน ได้นำกองเรือมาที่นี่ และเสนอนำชาวอาณานิคมที่เหลือออกจากเกาะ ซึ่งทุกคนตกลง ทำให้ป้อมถูกทิ้งร้างไป และเมื่อแกรนวิลกลับมายังโรอาโนกในเวลาต่อมาก็พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้ว เขาจึงรายงานไปยังเซอร์ราเล่ที่อังกฤษ ต่อมาในปีค.ศ. 1587 เซอร์ราเล่ได้ส่งชาวอาณานิคมจำนวน 150 คน นำโดยจอห์นไวท์มาที่อ่าวเซซาพีกในอเมริกาเหนือ ไวท์เป็นศิลปินและเป็นสหายของเซอร์ราเล่ เขาเคยเข้าร่วมการสำรวจครั้งก่อน ซึ่งหลังจากมาถึงแล้ว ไวท์และคนของเขาได้เดินทางไปยังเกาะโรอาโนกเพื่อค้นหาคนของแกรนวิลที่อาจยังหลงเหลืออยู่ ทว่าพวกเขาไม่พบใครที่นั่น จอห์นไวท์ตัดสินใจตั้งอาณานิคมขึ้นใหม่ที่เกาะ เขาได้ผูกมิตรกับชนเผ่าโครอาโทน และได้ติดต่อเจรจาผูกมิตรกับชนเผ่าที่คนของราฟเคยขัดแย้งด้วย ทว่าชาวเผ่านั้นปฏิเสธที่จะรับไมตรีของไวท์ และจากนั้นไม่นานก็มีชาวอาณานิคมคนหนึ่งชื่อว่าจอร์จโฮวีถูกชาวพื้นเมืองสังหารขณะออกไปจับปูที่หาดทรายนอกชุมชน สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ชาวอาณานิคมหวาดกลัว พวกเขาขอให้ไวท์เดินทางกลับอังกฤษเพื่ออธิบายสถานการณ์อันสิ้นหวังของอาณานิคมและขอความช่วยเหลือ ไวท์จึงเดินทางกลับอังกฤษโดยทิ้งชาวอาณานิคมไว้ 115 คน รวมทั้งเวอร์จิเนียแดร์หลานสาวที่เพิ่งเกิดของจอห์นไวท์โดยเวอร์จิเนียแดร์ถือเป็นชาวอังกฤษคนแรกที่ถือกำเนิดในอเมริกา ไวท์ให้สัญญากับทุกคนว่าจะรีบกลับมา ทว่าหลังจากเขามาถึงอังกฤษก็ได้เกิดสงครามขึ้น โดยพระเจ้าฟิลิปที่2แห่งสเปนได้ส่งกองเรืออาร์มาดารุกรานอังกฤษ สงครามครั้งนี้ทำให้การหาเรือเพื่อเดินทางกลับไปโรอาโนกของไวท์ต้องประสบปัญหา เนื่องจากเรือทุกลำต้องร่วมรบ อย่างไรก็ตาม ไวท์ได้พยายามหาเรือเพื่อไปยังโลกใหม่ จนในที่สุดเขาก็สามารถว่าจ้างเรือเล็กได้2ลำสำหรับการเดินทาง และในปีค.ศ. 1588 พวกเขาก็ออกเดินทาง แต่ว่าสภาพอากาศและปัญหาลูกเรือทำให้ไวท์ไม่อาจไปถึงได้ ล่วงมาถึงปีค.ศ. 1590 หลังสงครามสิ้นสุดลงโดยอังกฤษได้เป็นรับชัยชนะเหนือกองเรือสเปน ไวท์ได้จัดหาเรือสำเภาและเดินทางไปยังโรอาโนกพร้อมกำลังคนและเสบียงอาหาร จอห์นไวท์ขึ้นฝั่งที่เกาะโรอาโนกในวันที่ 18 สิงหาคม ค.ศ. 1590 ซึ่งตรงกับวันเกิดครบรอบ 3 ปีของหลานสาวเขาเวอร์จิเนียแดร์ แต่ไวท์กลับพบว่า ทั่วทั้งอาณานิคม เหลือเพียงความว่างเปล่าปราศจากสิ่งมีชีวิต โดยไม่พบร่องรอยใดๆของชาย 90 คน หญิง 17 คน และเด็ก 11 คน มีเพียงป้อมที่ถูกทิ้งร้าง ไม่มีการต่อสู้หรือร่องรอยการโจมตีใดๆ หลักฐานที่พบมีเพียงคำว่าโครอาโทน ที่ถูกสลักอยู่บนเสาต้นหนึ่งของรั้วที่ล้อมหมู่บ้าน และคำว่าโครที่ถูกสลักเอาไว้บนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ ส่วนบ้านและสิ่งก่อสร้างอื่นๆทุกหลังถูกรื้อออก ซึ่งอาจหมายความว่า ชาวอาณานิคมไม่ได้จากไปอย่างเร่งรีบ ทั้งนี้ก่อนที่ไวท์จะจากไปเขาได้สั่งไว้ว่าหากเกิดเรื่องขึ้นก็ให้พวกเขาสลักรูปไม้กางเขนไว้บนต้นไม้ใกล้ๆ เพื่อบอกให้รู้ว่าพวกเขาถูกบังคับให้หนีไป ทว่าการไม่มีเครื่องหมายดังกล่าว ทำให้ไวท์คิดว่าชาวอาณานิคมน่าจะย้ายไปอยู่ที่เกาะโคอาโทน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรอาโนก แต่เขาก็ไม่พิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ เนื่องจากพายุใหญ่กำลังก่อตัวทำให้คนของเขาไม่ยอมไปต่อ และวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ต้องออกจากเกาะ เซอร์วอเตอร์ลาเล่ผู้ครอบครองสิทธิในการจัดตั้งอาณานิคมบนโรอาโนกได้ส่งเรือกลับไปค้นหาชาวอาณานิคมที่หายไป ทว่าสภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้การค้นหาล้มเหลว จนกระทั่งหลายปีต่อมาเมื่อเซอร์ลาเล่ถูกประหารชีวิตในข้อหากบฏ การค้นหาชาวอาณานิคมจึงต้องยุติลง นอกจากอังกฤษแล้ว สเปนก็ค้นหาอาณานิคมแห่งนี้ เนื่องจากต้องการทำลายที่มั่นของกองเรือสลัดเอกชนอังกฤษ ซึ่งเมื่อเขาเชื่อว่าอยู่ในอาณานิคมเกาะโรอาโนก ทว่าชาวสเปนก็พบเพียงความว่างเปล่าเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามหาคำอธิบายเรื่องการหายไปอย่างไร้ร่องรอยของชาวโรอาโนก พวกเขาคิดว่า หากพวกนั้นย้ายไปอยู่ที่เกาะโครอาโทนหรือไปยังบริเวณอื่นใกล้เคียงก็น่าจะมีหลักฐานของชาวอาณานิคมหลงเหลืออยู่บ้าง ทว่าแม้มีการพบข้าวของบางชิ้นของชนผิวขาวในพื้นที่แถบนั้น แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานอื่นใดที่ยืนยันถึงการมีอยู่ของพวกเขา นักประวัติศาสตร์บางคนคิดว่าชาวอาณานิคมอาจถูกพวกโครอาโทนสังหารจนหมดสิ้น เนื่องจากในช่วงที่มีการตั้งอาณานิคมในครั้งแรกนั้นได้มีการกระทบกระทั่งกับชนพื้นเมืองหลายครั้ง โดยชาว อาณานิคมบางคนได้ลักพาตัวเด็กและสตรีพื้นเมืองเพื่อใช้ต่อรองแลกกับเสบียงอาหารทำให้ชนพื้นเมืองบางส่วนมองพวกเขาเป็นผู้รุกราน อย่างไรก็ตามเนื่องจากไม่มีร่องรอยการโจมตีจึงทำให้แนวคิดนี้ต้องตกไปเช่นกัน หลายปีหลังเหตุการณ์หายตัวไปของชาวนิคมโรอาโนก มีนักเดินทางชาวผิวขาวบางคนอ้างว่าพวกเขาเคยพบเห็นคนขาวอาศัยอยู่ร่วมกับชาวอินเดียนพื้นเมืองในพื้นที่ใกล้เคียง แต่นอกจากคำบอกเล่าแล้ว ก็ไม่มีพยานหลักฐานอื่นใด นอกจากนี้ ยังมีการค้นพบแผ่นหินบันทึกของอลิซาเบธแดร์ บุตรสาวของจอห์นไวท์ มารดาของเวอร์จิเนียแดร์ ซึ่งสิ่งเหล่านั้น เล่าถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากไว้ไปจากเกาะ ทั้งยังเล่าถึงวาระสุดท้ายของชาวอาณานิคมด้วย อย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าแผ่นหินถูกทำขึ้น หลังการหายสาบสูญจึงไม่มีใครเชื่อถือข้อความในนั้น การหายตัวไปของชาวอาณานิคมโรอาโนกกลายเป็นหนึ่งในปริศนาลี้ลับของประวัติศาสตร์อเมริกาจนถึงทุกวันนี้ เนื่องจากยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น รวมทั้งชะตากรรมที่แท้จริงของเวอร์จิเนียแดร์ชาวอังกฤษคนแรกที่ถือกำเนิดบนแผ่นดินอเมริกา และทั้งหมดนี้ จึงทำให้อาณานิคมแห่งโรอาโนก ได้รับสมญาว่าอาณานิคมที่สาบสูญ ครับก็จบแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของอาณานิคมที่สาบสูญแห่งโรอาโนกนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ได้นะครับผม ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ